ทิ้งแล้วทุกอย่าง ใจ เจอช็อตนี้ไปข้าวตกเลยเหรอเมื่อกี้จานชามไม่ได้ล้างเลยเหรอเติมด่วนเติมไวปลอดภัยไม่มีชิ่งจัดเลยที่เปทูวินเสริมดวงได้ไม่จบไม่สิ้นเพราะเปทูวินมีแพ็คให้ฟินมากมายราคาโคตรถูกจ่ายสบายจะรอช้าอยู่ใหญ่ต้องเปทูวิน เอาละครับผมและสำหรับคนที่ไม่อยากจะตาบอดนะครับสำหรับการดูช่องของผมว่าช่องของผมมันมีแสงสะท้อนต่างๆเยอะแยะมากมายผมแนะนำเป็นออปตัสซีโร่เลยนะครับผมสำหรับผมเนี่ยใช้มาเป็นหมื่นล้านปีแล้วนะครับผมต้องบอกเลยไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงขับรถกินข้าวแม้แต่นอนหลับผมก็ใส่ครับและอย่าลืมใส่ key code ผมด้วยนะครับผมลดทันที100 บาทเลยนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง NAKLAS ไลฟ์และวันนี้นี่ครับเราอยู่ในเกม ROM Classic ใครตีบวกปลอดภัย วันนี้นะครับก็อยู่กับรายการเศษตังหลังตู้เย็นอีกเช่นเคยก็ต้องบอกพี่ๆว่าเดือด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 กันเลยทีเดียววันนี้ เป็นยังไงหมดไป 2,000 ล้านนี่ครับคลิปนี้ก็ต้องเอาเพิ่มอีกสักนิดนึงเอาเพิ่มให้มันเดือดให้มันดานให้มันบานกระปูหน่อยหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ยคลิปนี้เว้ยนี่ครับผมซึ่งคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวเราเนี่ยครับผมจะทำการสนับบวก15ไปก่อนโป๊ะกึกกึกตริงเรียบร้อยสนับบวก15แล้วก็หลังจากสนับบวก15ผมเล็งไว้เป็นผ้าคลุมแล้วกันผ้าคลุมบวก12ผ้าคลุมอลิสบวก12ทำไมถึงต้องตีผ้าคลุมอลิสบวก12เดี๋ยวผมจะเทียบให้ก่อนนะเจ้าตัวผ้าคลุมโรงเรียนเนี่ยนะครับเขาบวก ignore 7% นะครับ7บวก4 7 8 9 10 11 12 13 14 15 strength 6นะครับบวกก็เหมือนกัน ignore def 15ใช่ไหมแต่นี้มี strength มากกว่าเลือด 1,800 อันนี้ดีกว่าและดีกว่าในขั้นแรกต้องบอกอย่างนี้นะครับผมแต่พออัพขึ้นมาตึ้ง2 4 6 8 800นะครับ818 8 2 16 17เลือด 1,700 เลือดน้อยกว่า101 strength ต่ำกว่ากัน6แต่ตรงนี้ def เพิ่มละ def มานิดนึง def มานิดนึง strength มา strength น้อยกว่ากัน2และแต่ทุกๆนะครับเมื่อ refine บวก8ทุก1 ignore def สามารถกลายเป็น 0.5 attack ได้ซึ่งค่า attack ตรงนี้แหละที่เราต้องการเป็นผ้าคลุมตัวเดียวที่ส่ง attack มาให้เราได้นะครับตัวนี้มันจะไม่มี attack เนาะซึ่งตัวนี้มันจะบอกว่าเหมือนผมเนี่ยผมไล่บอล rising บึ้มนี่ไม่กินยากิน buff เนาะเจาะอยู่ที่ประมาณเจาะอยู่ที่97นี่มันก็จะบอกว่าทุก ignore 1% ส่ง attack มาให้ 0.5 ถ้า ignore 10% ก็ attack ประมาณ5นะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้า ignore 100% attack ก็ประมาณ50 ฟรีๆตอนนี้ต้องดู stat ก่อนนะ Attack เราอยู่ประมาณ 800 AB ไม่ตันเนาะต้องน่า803 26นะครับยังไม่กินยากินอะไรเลยนะครับอันนี้ก็คือต้องบอกว่าเป็น stat ดาดๆนะครับผมถ้าเราได้เพิ่มมาอีก 50% มันก็คงแข็งแกร่งกว่านี้ใช่ไหมครับแต่ยังไม่พออันนั้นเป็นเลขแฟลตที่เราจะได้มาเรายังจะได้ตัวนี้อีกครับ off สุดท้ายเมื่อบวก 12 นี่แหละครับคือเงื่อนไขวันนี้เราต้องบวก 12 เมื่อบวก 12 ค่า Attack จะเพิ่มอีก 3% นะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราได้ Attack อีก 3% ตรงนี้มา boost กับตัวต้นที่เรามี ความแรงมันก็จะเพิ่มขึ้น ถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยคลิปนี้นะครับต้องบอกทุกๆคนก่อนนะครับผมถ้าเศษตังหลังตู้เย็นของเรากำลังมันและเดือดและพีคขึ้นไปเรื่อยๆเพราะอะไรเพราะพี่ๆสนับสนุนผมพี่ๆกดไลค์ให้กับผมเพราะพี่ๆกดไลค์กับผมสปอนเซอร์ผมก็เห็นสปอนเซอร์ผมก็สนับสนุนผมผมก็เอาตังค์มาทำคอนเทนต์ให้พี่ๆดูแบบมันๆยังไงล่ะเพราะฉะนั้นแล้วทำอะไรครับกดไลค์ถูกต้องครับผมไปลากมาหวดครับพร้อมแล้วเราเหมามาเลย20ชิ้นเหมือนเดิมนะครับแล้วมาหวดเอาเดี๋ยวว่ากันได้อะไรนะแต่เราต้องการ off อะไรนะ เหมือนจะเป็น off max SP นะคุณป้าป๋าจากช่องเต้ยนะครับบอกว่าถ้ามึงไม่เก่งใช้ตังค์ไม่หมดมึงไม่ต้องกลับบ้านเขาบอกมาอย่างนี้นะครับผมสปอนเซอร์ผมเขาบอกมาอย่างนี้ผมก็ต้องใส่หัวไปทำตัวให้แข็งแกร่งเพื่อที่จะมาไม่ใช่มาแบกนะมาไม่เป็นภาระใน dungeon <laughs> อ่ะมาก่อนเลยผมให้20ผืนไปก่อนตั้มจัดไป20ผืนเอ้ยเดี๋ยวลองไปดูก่อนปะปาบอลตอนนี้มัน damage ประมาณเท่าไหร่ไม่กินยาไม่กินอาหารโอเคนะครับเรา Rising Dragon นะแล้วเรามาดู Attack เราอยู่ประมาณ 8302 นะครับตัวคูณอื่นไม่เกี่ยวนะเดี๋ยวค่อยไปคิดทีหลังเราลองปาบอลดูตับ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 ผมอยู่ประมาณ 601,000ยังไม่กินยาไม่อะไรเลยนะครับตอนนี้โยนตับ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 อยู่ประมาณ 619,000ลองใช้เป็น Hell Gate ทำ DPS ดูซิถ้าเราจะเคาะบอสปัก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  damage อยู่ที่ประมาณ per sec อยู่ที่ประมาณ 800,000 เหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงนะครับ 800,000 900,000 อันนี้คือต่อ per sec นะไม่มีต้องบอกว่าไม่มียานะครับไม่มี AB แต่เดี๋ยวเราจะก่อนจบเดี๋ยวน่าจะมา test ยา AB ปะงั้นเดี๋ยวเราไปตีบวกของกันเอาละครับผมอันดับแรกนะครับขออนุญาต refine ตัวนี้ก่อนเลยนะครับผม137ล้านนะครับบอกตัวนี้2อันก็น่าจะประมาณ200ล้านคลิปนี้นะฮะเห็นน้องทามบอกว่าถ้าพี่ยังไม่ไปตีให้บวก15ให้เรียบร้อยแล้วถ้าผมเข้า ID พี่มาแล้วผมเห็นตัวละครของพี่ยังบวก14อยู่ผมขออนุญาตอนุหยอระเบิดทิ้งเลยนะผมขอกดเลยต้องถามว่าอย่างนี้เท่านั้นเลยครับผมนอนไม่หลับเลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้น15แล้วกันกลัวน้องมันไปลั่นไอตัวนี้มันโหดด้วยรอบที่แล้วมันเอาสนับผมไปซ่อนไอเนี่ยมันซนนี่ครับผมถ้ารอบนี้เนี่ยเผลอไม่ได้เอาไปตีนี่ชิปหายกันหมดพี่สนับหลักเหลือบวก9แล้วนะแต่ไม่เป็นไรมิตรภาพเราเพื่อนกันเรียบร้อยกูแตกปนั้นไม่เอานะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นบวก15ไว้ก่อนเลยโอเคเรียบร้อยตีง่ายๆนะครับผมคลิกนี้กี่บาทนะ ก็ตั้งแต่เรารู้จักกับ Ragnarok อะนะเราก็ไม่เคยนับเงินถูกอีกเลยนะครับ180อาจจะดูติ่มนะแต่ว่าซื้อความสบายใจแล้วกันบวก40ล้านแล้วก็บวกค่าไอ้นี่อีกนะครับผมอันนี้อยู่ที่อันละประมาณเมื่อกี้เท่าไหร่1.4 ล้านใช่ไหมคูณเข้าไป98บัมบวกเข้าไปบัม คลิกนี้ถ้าพี่ใจถึงพวกพี่คลิกเลยคลิกคลิกตรุงตรุงสบายสบายชิลนะครับแต่ผมขออนุญาตตุ๊ดว่ะ <laughs> จะได้ไปทำชิ้นอื่นต่อเผื่อเล่นอาชีพอื่นไงเล่นอาชีพนี้ก็จะได้ไม่ต้องแบบวนไงวนเวียนเวียนว่ายตายเกิดขออนุญาตแล้วกันว่ะปะบวก15 success ครับผม หมดศรัทธาเด็กๆบอกหมดศรัทธาเลยว่ะลองไปถามพี่ๆเขาที่เป็นต่านดูพี่ๆเขาก็การันตีกันหลายชิ้นเหมือนกันเพราะผมจะบอกทุกๆคนว่าเฮ้อตีดูดิมึงรู้เลยอะโคตรหยาบแค่นั้นแหละมา21ผืนขออนุญาตนะครับ21ผืนนี้เราทำการ refine เป็นการ refine หมู่ไปเลย แกลกแกลก22ผืนครับพร้อมให้พี่ชายได้ลั่นทุ่งลุ่งท่านแล้วครับกดเข้ามาแล้วก็กดเลือกตรงนี้นะครับผมเป็นเฉพาะผ้าคลุมแล้วทำการลั่นได้ตามสะดวกตามสบายพักเลยนั้นก็บวก6ก่อนแล้วกัน สวยๆไป เฮ้ยกระแสลมดีเหรอแล้วผมซัดยาวเลยได้ปะล่ะ เฮ้ยเชี่ยเกมมันรักผม อย่าปล่อยให้เขาจูงจมูกคุณนะครับ อย่าปล่อยให้เขาจูงจมูกคุณคุณต้องรู้ เมื่อกี้ถ้าผมกดอุ้ยอะไรวะผมรู้สึกเลยว่าเฮียว่าวมันขึ้นวะ โอเคว่าวมันไปละไปกันต่อ ไม่มีเวลาให้เสียใจ เลื่อนกันเมื่อย โอเคมันเริ่มละมันเริ่มเอาแล้วแหละ ยังไงเศษเราใช้ได้หมดอยู่แล้วอย่างที่บอกเฮ้ยแต่ผมว่าติด1แม่งติด2มันง่ายมากเลยนะเนี่ยเห็นปะ เห็นปะ เชี่ยมันเอาแบบมันเอาสุดอะ เฮ้ย โอเคเต็มกราฟเฮ้ยแต่เมื่อกี้อะมันส่งอยู่นะ เร็วไป เร็วไป กำลังดีกำลังดีโอเคกำลังดี โอเคไป กิ๊ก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  กิ๊กกิ๊ก โอเค อุ้ยนี่3เลยเหรอ อุ้ยโอ้แล้วกูซ่อมโอ้โหแล้วรัวเลยทีนี้ สวยดีไปครับสุดยอด ปับปับ คำชีว่าวจัดไปน้องชาย ไหลไป ดึมดึง5 6 7แม่งสุดจริงว่ะคือจังหวะมันได้อะจังหวะมันจากโคนอะผู้ชายคนเนี้ย เฮ้ยเขาปรับเรทให้ใหม่แล้วเหรอวะเนี่ยทิ้งแล้วทุกอย่างใจ งงดิกูบอกแล้วพ่อบอกใช้ตังค์ไม่หมดไม่ให้กลับบ้าน เออเลยเออเลยเจอช็อตนี้ไปเออข้าวตกเลยเหรอเมื่อกี้จานชามไม่ได้ล้างเลยเหรอ เหวอเลยน้องๆหนูๆบอกเหวอเลยพี่ฟุกสุดจริงช็อตนี้สมแล้วที่เป็นเศษตังหลังตู้เย็นเด็กๆเกียวก้าวเธอ ก็พี่บอกแล้ว ร้องเพลงไปตีไปอ่ะคือของมันชิวอยู่แล้วอ่ะมันรู้กันน่ะของมันรู้กันน่ะโธ่ฝีมือจริงๆเว้ยเฮ้ยทำชิ้นต่อไปเลยแล้วกันงั้นน่ะชิ้นนี้มันอ่อยให้เราเกินขึ้นสุดปะ โอเค7ไม่เป็นไร7ได้2บวกนะ อุ๊ย อุ๊ย อุ๊ยใส่สุด ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับสบายชิลชิลยิ้มได้เลยตอนนี้ก็คือเราชิลละเราพ้นขีดอันตรายละ โอเคเราพ้นขีดอันตรายแล้วเราชิลเราชิลเราชิลเดี๋ยวดูนะแตก1แตก2ส่งนี้ขึ้น11โชว์เดี๋ยวผมส่งขึ้น11โชว์ โอ้ยไม่ให้ส่งด้วยไม่ให้ส่งขึ้น11ด้วยติดแบบเยอะมากกำไรเนี่ยได้เอาไปขายอะแต่พ่อแม่กลับบ้านนะเด็ก มาแล้ว2ส่ง11นะ9 8มีไรต้องเดียสบายสบายสบายไม่ได้11ก็ไม่เป็นไรพอยเราสูงไงวันนี้พอยเรา12ถือว่าโอเคนะ 20M เองนะเอาอยู่วันนี้ถือว่าวาดลวดลายอยู่ทุกคนแต่ใจผมว่าผมอยากซัดมือเพิ่มว่ะมัน damage จะได้เห็นผลหน่อยไงซื้อนี้ด้วยการ์ดผมลืมซื้อการ์ดพี่แบร์2ใบ20ใบไป เราซื้อเจ้าตัวหินรีไฟมาเพิ่มนะครับผม50เม็ด กูตียังไงของกูเนี่ย เอานี่ไงนี่ไงเหลืออะไรมึงล่ะเหลืออะไรอันนี้ขาด20ก้อน ไป20ซื้ออีก10บวก12เสียบการ์ดมี2ใช้10ตัว8 Enchant เสียบการ์ดเจาะรู โอเคเรียบร้อยผมแล้วก็ทำการอัพขั้น5ล้านกดปะ นี่แหละออฟรีไฟที่เราต้องการนะครับผมไปต่อ สุดยอด ซักกาเซตนี่ มาดูกันนะว่าค่าแท็กจะขึ้นมาเท่าไหร่นะ8744นะเดี๋ยวเราจะลองใส่ดู โชว์เด้ ปั๊บ8963นะครับผมเชี่ยชิ้นเดียวแม่งขึ้นมา219ถือว่าเถื่อนอยู่นะเอาเรื่องอยู่ โอเคครับผมเดี๋ยวเหลือ orb นะครับพี่ๆเดี๋ยวเรามารี orb กันเลยนะครับกด enchant ลด 10% นะครับผมไป แล้วเราก็ขออนุญาตตั้ม ไม่อยากจะดี อุ้ย HP หรอก็ไม่ดีเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเอาไปก่อนไปต่อ ไอ้ยา ก็ไม่ดีเหมือนกันไปต่อ เฮ้ย healing ไปต่อ crit damage ไปต่อ Max SP ไปต่อ Attack กับ Max SP เอาไปก่อน2ค่านี้พอจะใช้ได้นะครับแต่ยังไม่ดีขอ100 เหรียญนี้แล้วกันอะไป โห ต่อครับ ต่อครับ ไม่เอาต่อครับ สิ่งที่ผมอยากได้มันมีแต่มันแค่ไม่ออกไปต่อ โหอันนี้ค่าสูงหมดเลยแต่ไม่ดีเท่าไหร่ไป ยังไม่ออกไปต่อ ยังไม่ดีไปต่อ ไปต่อ โหมันอยู่ที่ดวงเลยอะ เหรียญจะหมดเอาเด้อ โหเหรียญจะหมดเอาเด้อ ไว้ลุนเหรียญจะหมดเอาเด้อไปต่อครับ เฟียริส โห อันนี้37 57อันนี้สูงกว่าเดี๋ยวเอาไปก่อนเอาไปก่อนเอาไปก่อนแต่ยังไม่ใช้ไป อุ้ย อุ้ยไหน 10% นี่ผมอยากได้มากแต่ถามว่า 3.8 นี่มันน้อยไปไหมผมมองว่ามันน้อยไปนะ โอ้โห เกินงบแล้วเนี่ย เอาแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมาทำรีเมลเอาแล้วกันโอ้โหแป๊บเดียวอ่ะหมดไป100 เม็ดแล้วอ่ะผมบอกเลยว่าทรัพยากรรีออฟแมวหายากมากเลยนะเว้ยมาครับผมเดี๋ยวจะทำการ test นะครับผมก็อย่างที่เราเห็นเนาะว่าเรา buff ปั๊บตัวนี้มันเป็น 9001 ใช่ไหมแต่ถ้าเราใส่ผ้าคลุมอีกตัวหนึ่งตึ้งมันจะเป็น หายประมาณ300อ่ะนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้ว damage แม่งต้องดีขึ้นกว่าเดิมแน่นอนนะครับเดี๋ยวไปดูค่า ignore เนาะค่า ignore ตกหรือเปล่าแต่ผมคิดว่าไม่ตกอยู่แล้วเพราะว่ามันไม่ได้ใช้มันไม่มีถอดอะไรออกนะครับผมอันนี้ AB ผม10นะต้องบอกก่อนนะ test กับ AB 10 ignore 100โอเคถูกต้องทุกอย่างนะครับเดี๋ยวลองปาดูยังไงมันก็ต้องแรงกว่าเดิมอยู่แล้วจาก61 100,000ผ้าคลุมชิ้นนี้ได้ damage มา 100,000นะครับผมแต่ถ้ากินอาหารหมดอะผมว่าเดือดกว่านี้ลองกินอาหารมาเอาละครับผมเราก็ทานยาเป็นที่เรียบร้อยแล้วกินอาหารเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูว่า damage จะประมาณเท่าไหร่นะครับผมไป auto ปัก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  1,371,000เฮียแดกเสร็จหมดทุกอย่างอะปัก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 โอ้ยปัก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 โอ้ยแล้วโซโล่พี่ไม้โอ้โหดูดิ โอเคครับผมมันก็เรียบร้อยแล้วล่ะแค่นี้แหละครับเจอกันใหม่คลิปวิดีโอนะครับถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับเรานะครับแล้วไปดูกันว่ามองผมจะไปหยุดอยู่ที่ตรงไหนครับผมไปครับกลับบ้านไปหาป๊าป๊าก่อน